เล็กๆน้อยๆก็เอาเนาะ
ได้ได้อยู่ดอกสี่ห้าสิบ
อืม
เฮาดำก็ยังได้ห้าสิบสี่ห้าสิบหกสิบ
มัน ตัดออกมันบัดนั้นนั่นเนาะ
เออ
ชื่อสายไผ่
ไล่หันไล่นี่เดียวบ่
อืม
บ่ได้ซัก
อืม
จะไล่ครับ
เขียนหน่อยห้องเชลเชลเลย
เป็ดเป็ดลายปีนี้ <laughs> พอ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 เลี้ยงเป็ด
เป็ดน้อยเราก็ลายเนาะ
<laughs> หลายอย่างมาได้กับไก่
มันยางดัดมาเนี่ยใครแน่ไก่แน่เนาะ
ทำไมไว้กะมือจะออกไปเอ้ย
ไก่
อืม
อ่ะกลับก่อน
เลยเลย
จับไก่
เอานี่แหละมืออ่ะ
จับ จับ ไก่จับผู้ใหญ่เด้อขาไก่อะ
<laughs> เอาตัวใหญ่ๆแล้วเนาะแม่จอนเนาะ
ขาใหญ่แล้วเออ
มันจังไวเนาะ ไก่น้อย ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะเบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจเกินร้อยเพียงเนาะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คนทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้องแวะเวียนเข้ามาเนาะเพียงเนาะอ่าทางบ้านทางเฮือนของแม่จอนพี่น้องเนาะยามแดงๆอ่าหลังจากกลับมาโอ้ทางนี้ส่วนหลายเพิ่นมีแต่เฮ็ดนาวานพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดนาวานกันเบิดทงเลยบ้านปีนี้มาปีกายนี่เพิ่นยังดำมาเด้นาทหารดำเด้พี่น้องเขาเดียวแล้วอืมเข้ามาทางนี้ก่อนพี่น้องเลยเนาะเวียนเข้ามาทางนี้โอ้โกหลอกเราเฮืองเพิ่นก็ใหญ่เลยบัดนี้ยันแต่ยุงหั้นแหละหลาย <laughs> เออเด้อพี่น้องเอ้ยแวะเวียนเข้ามาโอ้อือฮึอืม <laughs> ดำเลยบ่
โลกก้าบ่นี่ได้
โลก้าแล้ว
แม่
โอ้คือไวแท้ <laughs> คือว่าหาเฮ็ดก้าบางหนึ่งนี่ยาวไวอันนี้เนาะ
ก้าเศร้าสามหนึ่ง
เออสบายดีเด้อ
เออสบายดีบ่เชื่อกูบ่ได้หนุ่มเลย
<laughs> เออสิไปนาบ่นอนนาบ่
เออนอนอยู่นาไป
อืมนอนอยู่นาพุ่น
นอนอยู่นาบ่ละ
เออออกนอนนาแต่โดนบ่
แต่เดือนเจ็ดเอาใหม่คำหนึ่ง
แต่เดือนเจ็ดพุ่น
แม่
อ๋อ
นอนอยู่หน้าเขาหั่นแหละ
เฮ็ดจากบอนปีนี่
โอ้ยเฮ็ดบอนช่องบอนบอนกะปันให้กับน้องสาวเฮ็ดคนละครึ่งนะบ่ได้หลายปานใดหน่อยหนึง
อ๋อ อืม
คันเป็นข้าวก็ผู้หนึ่งชาชาสามสิบปลายนี่แหละคันมันสิได้รับหมากรับผล
อืม
คันบ่ได้รับหมากรับผลก็ได้บ่ผู้สาวปลาย
อืมอืมอืม
เว้าเรื่องงบเรานี่แหละมันบ่มี
อืมอืม
งบน้อยก็ แบบว่าเจ้าของนาเขาถมเอานะแบบถมเอาปุ๋ยถม
อ๋อ
ปุ๋ยสิบสอบสมมุติว่าเนาะได้ข้าวประมาณแปดสิบเก้าสิบเนี่ยก็บ่คุ้มค่าเลย
บ่
อืมขนาดเราจ้างคนงานนั่นแหละบัด
อืม ค่าเหือค่าแห้งได้หันได้นี่ออกได้ติส่วนหลายเพิ่นมีแต่อยากเฮ็ดแบบนี้เนาะทางนี้เนาะ
แม่
บ้านอันนี้มันไล่บ่เฮ็ดนาบ้าน
<laughs> คันปุ๋ยพอมันก็ครอบครัวได้ก็ได้อยู่ได้ได้
ฮะ บ้านนี่ได้
อืมได้ บ้านน้องเป็ด เท่าหนึ่งแล้วว่าแต่เก่าได้ร้อยห้าสิบ
อันใด
ข้าวหน้าหวาน บัด
นาแล้วนะ
อืม บัดสุดท้ายมาได้เป็นสองร้อยเขาว่าหากจังแม่นหรือบ่มีนะ
เออ อ๋อเฮ้ยเจ้าไปนั่งข้างนะมันเดือด อ๋อของเจ้านั่นเฮ็ดอยู่บ่สะเจ้าน่ะ
บ่ได้
ฮะ
เบ็ดบ่ได้หน้าบ่หลาย
เอา ยันว่า
หน้าน้อย
ยันว่าเฮ็ดมันนั่นได้อัน
อ้าวหน้าน้อยเด้
เออ
อาศัยดำเอา
อืม
บัดซุบมาหญ้าท่วมเขาได้บาดนี้
อืม
เจ้าบ่มีแนวคาหญ้าคาตองโอ้ยบ่ไหวเด้
เนาะ
ตอนนี้นะ
โอ้ เป็นได้ชาอันปลามันทาใครแน่ได้อาการนะ
เออว่าว่าไข้หั่นแหละ
โลกาได้บ่ปี
ได้อยู่ได้
ได้อยู่เนาะ
เออได้ก็ถูไถไปแล้วได้ก็ได้
<laughs>
อีหลากเรื่อยๆไปนั่นแหละ
ลูกบ่ได้มีผู้มาเฮ็ดแต่คนบ่
บ่มีเลยมีผู้มา
เอ อ
ลูกก็ เขาก็เอาครอบเขาครัวเขาเนาะ
อืม ต่างคนต่างนั่นแหละเนาะ
หำเอ้ยฝากเงินมาให้กว่า
เขาเอาผัวได้บ่เอาควบเอาเมียได้บ่
เออมีครอบครัวแน่
อ
ผู้มีครอืบครัวนั่น
ม
ซ้ำว่าปีละพัน
<laughs> ฮะ
<laughs> ตายบ่ยังไงข่อยแต่นั่นนี่นะ
หาเขาปีนี้บ่
เออเอาวางเดือนนางเดือนห้านี่นะตอนช่วงปีใหม่
เอาบ้านไหนเอาคนในบ้านนี้
นะคนเซโนนี่
โอ
บ่ได้มาใกล้พ่อใกล้แม่เลยได้ไปสู่เอาผู้สาวแล้วก็ลงเลย
้ บ่
เออ
เอาแบบว่าอันอันนั้นแหละมาแต่กรุงเทพเนี่ยมาเอาเมียแบบลงเลย
ลงเลย
เออ
บ่ได้มาหาพ่อหาแม่ซ้ำ
อืม
หาแล้วแต่ว่ะ
อืม มานี่แหละมาอันเขามาเอายังเอามาไฟมาเอาไฟ
เขาเอาหัวไผ
โอ้ เอาไฟแต่สิออกไปนอนอยู่หน้าพุ่น
ออกไปนอนอยู่นะ
มันสำบายเนาะบ่ได้เที่ยวเนาะ
แม่ แม่นเลย
อย่าไปเที่ยวมาบัดเนี้ย
<coughs> ยากเลยแหละ
อืม
หน้าทางรถเที่ยวก็โอ้ยลำบากเลย หน้าอยู่กลาง
อืม
มันบ่คือหน้าอยู่ขอกหน้าอยู่ขอกอันสบาย
คือว่าฮุบออกไปเบิดแล้วบัดนี้รถราง
เออเอาออกปะไว้อยู่หน้าพุ่นแหละ
ยังหมูตันเนาะ
มันตันแล้วเด้เขาขาดทมเท่านี้แล้วก็แล้วแล้วนี่
อืม
เขาหว่านเขาหว่านน้ำหมดเลย
อืม
ปะพุ่นกับพุ่นแหล้วตัดกกเข้าแล้วพุ่นแล้วจะได้เข้ามา
โอ้
มีแต่เที่ยวไปเที่ยวมานั่นนี่แหละ
มีแต่ว่าคนเข้ามาจอบไปซื่อ
เออคนเข้ามาจอบซื่อๆ
อืม ของผู้ใหญ่ยังบ่มีโตอันยาวบ่สากาเจ้าน่ะ
แจนเออแจนี่แหละ
เออ
กะเอาหน้าหวาน
ปกติปีกายนี่นะเพิ่นลำก่อนหมู่เนาะ ปีนี้คืออันโดยแท้ปีนี้
ชกว่านมาด้านง่วงหมูกิน เห็นว่าปีเนี่ยง่วงเขากิน
แม่นแล้ว
ปีกายนี่บัดไล่แต่งัวเนาะ
โอ้ย
แม่
เออ
เห็นหัวมันยังบ่แข็ง
อืม ฮะ บ้านก่อนหมู่บัดไล่ไล่งัวบัดปีนี้หมู่ลำก่อนบัด
ปัญญาได้เฮาหวาน คุมหญ้าบ่ได้
อืม
สุขภาพบ่แข็งแรงแล้ว บ่บ่ยอม
อืม
ปัญญาคุมหญ้า
ไอ้ดอกดำโบราณไปไหน
จังใดจังว่าลำบ่ได้
เอาหวานเบิดเลยแถว
ว่านนำบ่
หวานได้แม่นเบิ
โอ้ยหวาน
เอ้าคือว่าว่าสิบ่เฮ็ด
ดได้นะ
ฮะ <laughs> คือว่า คือว่าว่าสิว่าหมู่พาเฮ็ดได้เฮ็ดเนาะ
เอ้ย
เออ
หวานออกเบิดเลยหูเขียวขนุน
แม่นเฉพาะเฮาเดียวลงไปยังบ่ได้ถ่ายรูปบ่เฮาอ่ะคือเขียวเฮาอ่ะ
บ่เขา
เออ
เล็กไม่ได้ฆ่าผมม่วงลงไปหน่อยหนึ่ง
เออ
ขึ้นมาเถียงทีแล้ว
เออ
คันเฮาเฮ็ดได้นะให้ห่างปานนี้
มีแต่เว้าง่ายๆว่า
พอดี
ดูแลน้ำได้เนาะอันน้ำไว้
หญ้า
กับหญ้า
หญ้า
ว่านบ่คือยอดของเจ้าน่ะ
หวานเอานี่
หว่านเอาคือกาเนี่ยแบบว่า
เอ อ
หวานน้ำบักหลายนี่
เออ
แช่กระปุกแล้วก็หวาน
คือเฮาหว่านกาเนี่ย แซ่คือ
อ๋อรุ่นรุ่นแช่กระปุกคือก้านี่บ่
แม่นเลย
ออกคักได้
อ๋อหมู่เฮ็ดแบบนั้นเดี๋ยวนี้เนาะ
เออหมูแช่กระปุก
มันนั่นหญ้าจะบ่อยากเกิดติ คือว่าแนวใด
ก็เกิดอยู่คือกัน
เกิดคือเก่า
มันแตกไว
อืม
แต่ว่ามันขึ้นก่อนหญ้า
เฮ็ดคือตะกร้าเฮานี่เนาะ
แม่น
หญ้าสิบ่ขึ้นหลายเนาะ
คือตะกร้าเฮา
เออ
หวานห่างๆห่างๆเอา
อืม
คันเฮาไถหุดปะไว้แล้วเนาะสมมุติว่าแต่เดือนหกสมมุติว่าเนาะบัดนี้ฝนตกบัดนี้เฮาไถปีนบัดนี้หญ้ามันเพิ่นตายเด้บัดนี้ข้าวมันขึ้นก่อน้
อืม โอ
แล้วใครแน่แบบว่าใบหญ้ามันปกไว้เลยเด้
อืม
เขาดำกะทิบ่เฮิงบ่ได้ดอกมันบ่หลาย พูดแหละ
เออบ่โดนปานใดดอกมีแต่ว่าอัน ถ้าลกหญ้าหั้นแหละบาดทำหญ้านะ
แม่นเลย
เพราะอันเป็นนามันบ่แม่นนาอ่างน้ำเด้เนาะ
อืมหน้าวัง
เออโมเมนต์น้ำเลย
มันมัน นานูน
หน้าโนน
นาโนน
อืม เฮาคิดว่านายังบ่ได้ไถหุดนะเดียวลงไป
แม
เห็น่เขียวๆแม่นเพิ่นหว่านมามื้อนั้นคือว่า มาดำเอาอีกแล้วว่ะ <laughs> เห็นหมู่เฮ็ดอดบ่ได้เนาะ
เฮ็ด
ลองเบิ่งก่อนเนาะ
ลอง
ปีนี้ได้ซำนี้แต่ปีหน้ามันสิได้ซำใด
แม่นเลยนะ
นะ แต่เฮายังคิดว่าอยากอยากเฮ็ดอยู่ดอกมันหลามันยังเป่งน้ำบ่ตกรถ บ่เฮ็ด มันเป่ง
โอ้ทำทุกนั่นทำเฮ็ดเดี๋ยวนี้มันบ่พอเฮ็ดมัน
คันหน้าเจ้ามันเป็นหน้าท่ามแล้วเจ้าเฮ็ดแต่เดือนฝนตก
เออมันสิเน่า
ฝนตกของเดือนหกเขาเฮ็ดเฮ็ดโลด
ทำบิดน่ะเนาะ
เออพอดีมันไถจื้อจางไถไถแล้วแล้วเขา
ตะบิดพุ่นเฮาหว่านตะบิดพะโลดเลย
หว่านแล้วคาดถมโลด
มามาขึ้นจักหน่อยแล้วเฮาอัดน้ำใส่หญ้าก็บ่ขึ้นอีกเพราะ
อืม
พออัดน้ำใส่แล้วมันเข้าขึ้นก่อน
มันลุกอยู่แล้วน้ำมันมาเต็ม
อืม
ได้บัดนี้
อยู่แล้ว บ่คือน้ำ
นั่นแหละเฮาบ่กล้าเฮ็ดมันหลาเด้ ปีหน้าก่อน
บ่บ่เฮ็ดบ่ได้ดอกปีนี้เฮ็ดบ่ได้ดอกปีนี้
บ่ได้ดอกเดี๋ยว
อืม ปีหน้าแหละจังสิลองเฮ็ดลองเบิ่ง
เดือนเจ็ดมันก็เพ่งแล้วเด้นี่
ปีหน้าเลยทดลองเบิ่งจังไห้จักสอง
คนช้ำมานำคนนั่นเฮ็ดหลายอยู่ปีนี้ในหลายเขาก็ต้องเว้าพื้นนะพัง
เออ
อ่า
พวกน้ำบ้านนี่
เขาเฮ็ดหลายเฮาจ้างก็ถูก
<laughs>
อืมนั่นนั่นไหน โลกาก็วัดละพัน ดำก็วัดละแสน
บ่อนยังมัดสองพันอยู่เลยน้ำบ้านน่ะ
อ่าแม่นแล้วในบ้าน
โอ้ยบ่มีอยู่พี่
บ่มีบ่
มีแต่มัดละพัน
อืม
คนหางานหลายคุมื้อนี้
เออ
เว้าง่ายๆซะ
วันละแสนมันก็พอจ้างเนี่ยเนาะ พอจะเอาให้หลายแล้วไม่ไงเอ้ย
เอามือกินแล้วนะ ป้าก็มันเน่ามันบูด
มันเบิดเลยได้บ้าน
อืม
เบิดเลยละ
เบิดแล้วบัดนี้เนาะ
เออ
ทำเอ้ย
นึกให้กิน้
เอ ย
ของหมู่มาจะเถื่อว่าบ่เห็นมาว่ะมาเมื่อนั้นกับ
อืม
บ่พ้อกัน
เหมือนมาเมื่อนั้นน่ะอันมีแต่สาวจันทร์เพิ่นถามว่าเข้าไปนะ
เออ
เลย ออกไปเลย
เป็นได้แล้วเลยทางน่ะ
เบิดงบเบิดหยังเนี่ยยังบ่ได้แล้วแต่เฮือนน้องจ้อยน้องดาวแหละ
เออ
เฮือนลูกลุงช่างก็ยังยังอัดประตู ยังอัดประตู
เฮ็ดปากกาแล้วหรือบ่
ก็หลังใหญ่มันน่ะแล้วแล้วยังตัวเกาะนี้ตัวเพิ่นเกาะของครัวของยังนี่หลังใหญ่เนี่ยแล้วแล้วขึ้นแล้วปูกระเบื้องมายังเรียบร้อยแล้วยังแต่ของครัว อัดประตูประต่างเนี่ยเพิ่นขึ้นแล้ว เพิ่นขึ้นนะมันว่าก็ออกมาใหม่บัด ยังบ่นั้นยังบ่งบยังบ่พอ
แม่
หากกระซ้ำมาแล้วแหละนะคือเฮาเจ้าค่อยละ
เออซ้ำแล้วแหล้วซ้ำนั่นน่ะ
ยังเหลือแต่เฮือนน้องถั่วยังเหลือปิดประตู
น้องชอบ
ยังเหลืออันปิดประตูประต่าง
<coughs> มันซ้ำนั่นก็ซ้ำแล้วแหล้ว
อืม
ค่อยแล้วยังบ่เห็น
เอามาช้อนให้ค่ะ
ผลเลยปีนี้
<laughs>
พุดมันนอนอยู่เปพุด
ประเทศก็บ่ได้ค่อยเข้ามาบ่เดือน
บอก
เออเราไปทางใดเนาะปกติมีแต่เราแล้วอยากมาเรื่อยแถวนี้เนาะ
กูเพิ่งใส่หูอีตะเถานี่แหละ
เออจักไปทางใด
อืม
ส่วนหลายเราบ่เชื่อโลกสวรรค์บ่
นี่แม่จ้านี่แม่
อืม
แล่นแม่กินน้อยมากยืมมันกระสาม ไป ไปเข้าเด้สาว แม่จะมันเมื่อบอกกินดองแดงอุ้ยบีบ้า
ได้อันจังมัดเอ้ยจอดมื้อนี้ ฮะ
เอาเวลา
สบายดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดี
<laughs> <laughs> เออ
มันกล้าชันบ่จักว่าจะ
กล้ามันดกยากบ่คือว่าแนวใด
มันชันบ่
ฮะ ยากบ่ กล้ายังน้อยอยู่บ่
บายอยู่คอยลุกแหละ
มันมันยังน้อยอยู่เนาะ
ยังอ่อน
แบบว่าเฮาจับมันก็อยากวิดมือวิดหยังเนาะ มันนานได้
สบายบ่ใจสุด
อืม
กินข้าวนี่
ไปหาลูกกะอ่า ลำนาดับ
บ่
นะลำนานี่ยังไม่ได้ลำบ่
ยัง
มีแต่ลูกกาไว้
โดย
เออ
ลกกาชองมือ
ลูกกา สองมื้อ
โดย
อืม
บ่สูยังหากระปุง
อืม อืมอืมอืม
นี่ผมมาผักเนี่ย
บ่ ผักยังมันเน่าเบิดว่างานกูยุ่งไปใจ
เน่า
อืม
นะมึง
เน่าเบิดแห้งเลย
มันสิฆ่าไก่
เป็นขาไก่
มีแต่มันอื้อแล้วบ่อื้อ
ลงนาบ่ ลงลงนาใหม่ขาไก่บ่ต้มไก่มันยังไวบ่
โอ้ยขาไก่อยากไว้เด้
<laughs> เออ โอ้คำได้หมกผักใส่มันก็คักได้เนาะ
เป็ดนั่น
อืม
เฮ็ดหยัง
ว่าเป็ดนั่นมันอ่อนน่ะ นั่นเด้อ
ในอ่อนบอกเอื้อมนะ
ของตัวเองเนี่ยของเรื่องเนี่ยเอาไปปล่อยซะเลย
ไปแต่เช้าคุณบอยจ้ะ
เอานะ
ไหนใบปอดจ้ะ มันออกแล้วลูกมันนะ
ไปแต่จังมู แต่เช้าพุ
โตได้ตก
ขึ้นมาใช่บะ
โอ
ที่ช่วยเติ้บเลยนะ
แซ่บปลาลูกละมือ
เก้าโมงจะพอเก้าโมงสิบโมง
อืม อืมลงลงใส่บาตรเนาะ
เลย
ใส่บาตรเพื่อขึ้นมาคือว่านะเช็ดถ้วย ใครอยู่ หักมัดละพันที่ทางนี้ดิ
มันละพัดนะ
เอออยู่บ้านน่ะมัดสองพันยังบ่มีผู้อยากไป มันหาคนยากอยู่บ้านนะคนบ่ได้คอยวานคือทางนี้เด้ ทางนี้วานหลายเนาะ
โอ้ยเขาทำงานแล้วก่อน
อืม
<laughs> จิไปดอก
<laughs> โอ้จักไผแด้สิลำก่อนกัน จะว่าข่อยจักลำก่อนเจ้า
ยะ บ่ ยาละกาล่ะ
จะ กะ พอดีอันมัดมุนน้อยแหน่มันหังยังอ่อนอยู่หากระใส่ปุ๋ย
เออแม่
มันคุณได้อีกประมาณอาทิตย์หนึงนะให้มันจีงแข็งจังน้อย
จัง
หากะหากะได้สองทิศ กล้าหากะได้สองทิศ
โอ้ยยัง
ฮะประมาณสามทิศเช้าเอ็ดมื้อเฮากล้าเฮาตะเก่าน่ะ
กามันเน่าเบิดได้จ้ะ
เช้าเอ็ดมื้อ
มือเนี่ยยัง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 น้อยอยู่เฉย
บ่บ่บ่น้อยได้นะเฮาน่ะ มันกล้าหน้าบ้านมันเขาเดียวได้
เออแม่เลยค่ะ
อ่า
หน้าบ้านมันขัด
แม่น เขาเดียวอันกล้าน่ะบ่ได้เฮิงดอก เฮาหากะเฮ็ดอืมหากะได้ สิบสามมื้อนี้
มันเห็ดยังพากันชนบนคอย
การ เพราะว่าปกตินี่เฮ็ดแต่ละเทื่อนี่ก็คำฮอดเช้าเอ็ดมื้อนี่แม่นดกลำได้แล้ว บ่ได้เฮิงปานใดฮะนี่เฮาใส่ปุ๋ยแต่มันอยากอ่อนมันอยากอ้ว
เอออ่อนแล้ว
อืม อืม มันนั่นนะ อืม เพื่อสิอัน นั่นบ่แม่นว่านั่นเนาะ ที่ว่าแม่จอนดำนาได้นะ ยังไม่ได้ดำ
อืมยังยังไม่ทำ
<laughs> เออ เออ
แล้วก็นาเอ้ยวันนี้
โอกาสนะเอ้ย
ขึ้นมาใส่บ้า
มื้อนั้นเจ้าโลกหน้าไผจะมือเจ้าโทรหาข่อยมื้อ
ลูกน้ำไม่หาชู
ทางใด
พูนพัฒหารพวก
ไปทางพุ่นด้วยกันทางค่ายทหารพุ่น
เลย
อืม หาก็เริ่มไปโลกเนาะ
เริ่มลุกจ้างมาเลย
ฮะ
ชื่อลกก้าวจ้างมาแล้ว
เออ อืม ค่ารับจ้าง
ลูกก็ได้สามหมัดหนึ่งฟักกะหลังมาเลย
เพื่อ เทิงไปได้
ที่นี่เด้
เด็กน้อยนี่
เลย
อ๋อ เอ้เด็กน้อยมันบ่ทนคือผู้ใหญ่เด้ ใหญ่ก็ทน
มาตูมได้ได้สองหมัด
อืม ปีนี้น่ะแม่นลำก็บ่หลายปานใดเนาะมีแต่แถวนี้ขึ้นมานี่ซื่อเนาะ
เลย
อืม กินนะแม่บักม่วงนี่ แน่ได้เนาะ
กินอยู่ไหน
คือสิบ่อยากเนาะ
แม่พอได้กินอยู่
บ่จ้า กินได้เลย
มันอันนั้นน่ะเนาะ มันหลายคือว่ามะม่วงกระซอนนี่ยังบ่เบิดอยู่บ่คือว่ายังมีมักชุกมัน
ยังหกหกหกปือ
เออ
ยังดกอยู่หลายสปายมันนะตกเลย
อืม
ยังไม่ห่วง มันก็ผู้ที่ก็ ก็ได้สู่กิน
ปีกายนี่ยัง ลำเอาเนาะทุ่งนี่เนาะทุ่งทหารนี่เนาะปีนี้เราเฮ็ดหว่านเบิดเลย
โดย อืมละวาดเลย
หว่านเบิด ทีบเลย เออ
เนี่ย เนี่ยเขาไปหาขายลูกปูลูกปลาเขาก็เลย
เขาหาเงินทางอื่นเนาะ
หาเงินทางอื่น
อืม
เขาบอกว่าเงินนอนนาเขาบ่อยาก
อืม
ลำไรปานใดนะ
อืมอืมอืม
บ่คือแต่ก่อนนะ
ไล่บอกง่ายๆว่าไล่ใช้ ค่าเขาจ้างคนแล้วก็งบประมาณค่านั่นค่านี่มันบัด มัน
หลายเลย
เนาะเบิดหลายเลยเฮาเฮ็ดแบบนี้บัดเทื่อเดียวเลยจบ
หลาย
แบบไล่ซำใดก็เอาเด็กๆน้อยๆก็เอาเนาะ
ได้ได้อยู่ดอกสี่ห้าสิบ
อืม
ถ้าดำก็ยังได้ห้าสิบสี่ห้าสิบหกสิบ
มัน ตัดออกมันบัดนั้นนั่นเนาะ
เออ
ชื่อสายไผ่
ไล่หันไล่นี่เดียวบ่
อืม
บ่ได้ครับ
อืม
อะไร ครับ
เสียน้อยห้องแซวๆเลย
เป็ดเป็ดลายทีนี้ <laughs> พอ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 เรียกเป็ด
เป็ดน้อยเราก็หลายเนาะ
<laughs> ลาย
กกอันนี้ก็ งามครับ หามันงามมันงามเนาะมันยังบ่เป็นดอกเนาะ
แม่
ยังบ่นะกกดอกดาวเรือง
เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าสิกดสิเปิดตัวกดไปยังแต่มาป้านนี่แหละ
เออจังหน่อยมันมันบ่หล่นปานใดดอกอายุมันกกอันนี้นะ
มันจะยุ่งเลยเต้
ยันยุงอันนั้นมันหกเนาะมันเข้าสู่หน้าฝนนะเนาะ
แม่ดูนะ
เข้าสู่หน้าฝนนะคือว่านะยุงก็สิหลายแน่
ถ้าเรามีอาชีพเนาะ
แม่นๆ แม่ใหญ่เฮ็ดกินหยังจ้ะแม่ใหญ่ เฮ็ดกินหยังเจ้า
น้ำไม้
อ๋อ
แล้วถูกทำไม
ซุปหน่อไม้
น้ำไม้ช่องเนี่ย
อืม กินแต่หน่อไม้ให้ได้ภายกระช่วง มันหามันหาง่ายแน่พอได้กินแน่
เว้นไป
กลับได้บ่นี่เลยหัวยังไง
โดยโดย
อ้าวอยู่ดี
โดยอยู่ดีมีแฮง โดย
ทานน้ำไม้ก็ปันกันกินนี่
โอ้ทานน้ำมันทานได้จะ ออกคนแห้ง
มันสิค่ำดิค่ำไกลเติบบ่
บ่ไกลไปนะ
มาทางโค้งบ่
น้ำบ่พอละ
ทางยา
อืม
ที่รถจักรบ่
มันขี่จักรมา
อืมอืม
เต็งขี่เต็งก็บ่ขี่แล้ว
อืม
อย่างมาได้แต่บ่ไกล
มันยางดัดมาเนี่ยไกลแน่ไกลแน่เนาะ
จะออกไปเอ้ย
ไกล
อืม
อ่ะกลับก่อน
เลยเลย
จับไก่
เอานี่แหละมือ
จับ จับไก่ จับผู้ใหญ่เด้อขาไก่อะ
<laughs> เอาตัวใหญ่ๆแล้วเนาะแม่จอนเนาะมันจังไวเนาะไก่น้อยมันบ่ไวเด้ไก่น้อยเนาะ
บ่ไหวแล้ว
<laughs> ไก่น้อยมันบ่ไวแล้วไก่ใหญ่นั้นมันฉับไว ปอบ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 คือไก่นี่แหละ อืม
ว่าถ้าถูกทำไมคุณเงินละบ่นั่นน่ะ
เงื้อแล้ว
นั่นแหละ
มาเอาซะก่อน
พ้นพ้นพ้นผ้าบ่คือว่าบ่เห็นเครื่องพ่อใหญ่
คนฟ้าแล้วของมาทางนี้
อ๋อมันมาผลมาทางใต้ พอมาปกติเห็นเครื่องยังเปิดนอนอยู่นี่ อ่า มาทางใต้เนาะ อืมๆ เฮ็ดแกงหน่อไม้พี่น้องไงเนาะทางนั้น อืม พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละถ้าว่าผิดพลาดการได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลาย เอฟ ซี เพื่อสุขุสุคนฝนตกทางนี้พี่น้องพวกน้ำมีเฮาคิดว่า ฝนตกน้ำค้างตั้งแต่มื้อนั้นแม่นน้ำฝนพี่น้องเนาะฝนตกทางนี้ อ่าลำลาไปก่อนนะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปัจจุกุสุคนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องไอ้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีปัจจุกุสุคนเด้อเนาะ